มาจ้าทุกคนวันนี้สาวญ้อสิมาตำบักกะท้อนเด้อค่ะ หรือว่าบักต้องเนาะบ้านเฮาพู้นน่ะโดยเชฟแอนนี่เด้อค่ะคุณใส่ลงไปค่ะคุณน่ะตำสวดจานพูอยู่อยู่กินเมิดอบตโลดแล้วค่ะนี่พู้นนี่ ใส่ไปเครื่องปรุงน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะ เอาเข้าไปหนึ่งบวง สองบวง สามบวงอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะนัวๆยั่วค่ะบัดทีนี้พู้นน่ะป๊าดสวดครกจูนพูนเฮ็ดจั่งใดสิกินหมดอันนี้ตำใส่บักเขือเด้อค่ะแล้วแต่บางคนก็ตำใส่บักแข้งบักแข้งนะมะเขือพวงเนาะค่ะเนาะแซ่บคือกันค่ะแต่ว่ามื้อนี้มีบักเขือเนาะขาดอันนึงนี่นี่ยังบ่แล้วขาดอีกกระปูดองค่ะเอายวกๆเงือบยวก อื้อหือซดเข้าไปนี่เป็นยาระบายชั้นดีเลยค่ะพู้นน่ะหน้าตาออกมาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะป่ะไปกินนำกันบัดนี้